สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีป้าป้ากันเร็ว สวัสดีป้าป้าครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เย็บ ชึบ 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 สวัสดีครับก่อนเร็ว ตึ๊บ ใช่ไหม นี่ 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 สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าครับ ลุงลุงป้าป้าสวัสดีครับ Happy Birthday ครับ หนูครบถึงเดือน 1 ปีแล้วนะครับ หนูครบ 1 ขวบแล้วครับ หนูครบ 1 ขวบแล้วครับ นี่ดูกล้องก่อนเร็ว นี่ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> ดูดีๆ ดิ นั่นน่ะ นัด